กับสวัสดีจ้าพี่น้องปองไปเบิดสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินตำเล็บมือนางนำกันจ้าพี่น้อง
หนูก็จะชวนกล้องที่โทรศัพท์
ผักกับผักแกมเฮาก็มีอันผักบุ้งแล้วก็ผักกาดจองลวกจ้าพี่น้องจ้ามีส่ำนี้ล่ะจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิลงมือกินก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกัน ตำซั่วเล็บมือนางนะ มันไม่อวบนะทุกคน
ใช่
<laughs> ลวกแล้วลืมมันอยากเปื่อยนะ นี่ มันอยากเปื่อย ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้า มันกินได้ไหมลูก แล้วทำมันดังแม่ถ่ายคลิปอยู่ ไปเล่นข้างนอกก็ได้
ได้หนูจะจอดรถ
อืม
รถหนึ่ง
น้ำไหลอยู่พี่เดียว ผักบุ้งจ้ะ
เอามา
อืม
แม่ แม่
อืม
ที่เสร็จละถ่ายคลิปช่วยใจเสร็จละ แล้วก็โทรศัพท์มาคืนหนูด้วยนะ
อืมอืม
หนูจะโหลดเกมมา โหลดเกมมาแม่
ผักขาก็ลวก อืม
กิ้งกิ้ง
โอ้ แก่ อืม อย่าบ่นนะลูก อย่าเสียงดัง
กินเลย กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งเอ้ย อะไร จะกิ้ง เอ้ย เอ้ย
แซ่บแซ่บผักกันจอง พอจะทำลูก
ไม่ใช่ มันจะกิ้งกิ้งอะไรอ่ะ
เล็บมือนาง มาม่วนเสียนนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ พอดมันสิล้างนางพอด มันดังเขากล่องแม่ ม้วนเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักผักคาเหลืองมื้อวานนี่ มันเหี่ยวก็เลย ลวกเอา อืมดูน้ำส้มตำ
แม่ แล้ว แม่ แม่
บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้ะ
ถ้ามันจะไป อ่านที่บ้านไปดิ
เวียนหัว
นั่งไป
เสียงหมาเห่า อืมมันแก่ หมาเห่าอยู่จ้ะ
แม่ แม่ แม่
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ เสียงหมาเห่าดัง
เหยียบแล้ว
แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
น้อง
นำส้มตำพอด ขออภัยหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ จอมปวน แซ่บๆจ้ะพี่น้องครับ อืม นี่ไงเครื่องยำไง อืม อืมของหนูแม่แบ่งให้ดู ในจานนั้น อืม อืม กินเลยครับ อืม อย่าทำ
น่ะ แบบนี้แบบนี้ อีกแค่มันหลุด ใส่รองเท้า
อย่ายางพันกล่องติดกล่องแม่มือวับวับ อืม มือก็เจ็บ แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ม่วนผักกันจอง อืม มันอยากเปื่อยนะอืม ไปละจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ออกกับฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
บ๊ายบาย